อ่าผมไม่ลืมที่จะนำเสนอเรื่องราวของซุปเปอร์บอส บอสเด้ง ท่านผู้ชม ผมไม่ได้พูดเล่น
ค่ะ
เมื่อวานนี้มีการขึ้นป้าย
ค่ะ
ล้อมาจาก ป้ายของบอสแล้วนะ
ล้อมาจาก The iCon นะคะ
นี่ น้องหมูเด้งจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
น้องแก่นคูนสวนสัตว์เชียงใหม
น้องแก่นโคนสวนสัตว์เชียงใหม่
่
เชียงใหม่หรือขอนแก่นขอนแก่นมั้ง
น่าจะเชียงใหม่
น้องหมูมะนาว
หมูมะนาวจากสวนสัตว์โคราชค่ะ
อ่ะพี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูสิ อืม
น้องหมูด้วงสวนสัตว์ขอนแก่น และน้องคากิสวนสัตว์อุบลค่ะ
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูสิแก่นคูนสวนสัตว์เชียงใหม่ถูกต้อง
ค่ะ
น้องหมูเด้งเขาเขียวชลบุรีหมูมะนาว
สวนสัตว์นครราชสีมา
หมูด้วง
สวนสัตว์ขอนแก่น
คากิ
สวนสัตว์อุบลราชธานี
นี่เอ๊ะทำไมไม่เตรียมภาพมาประกบ จริงๆเออ เป็นที่ฮือฮาเลยเมื่อวานท่านผู้ชม อาหมูเด้งเนื่องจากเป็นอายุน้อยสุด
อืม
แม้จะมีศักดิ์เป็นอา หมูบางตัวก็ตามทีหมายถึงฮิปโปแคระบางตัวอาหมูเด้งเห็นไหม แก้มแดงทีเดียว เป็นภาพแบบนี้ ขณะเดียวกัน เมื่อวานนี้ในส่วนของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเขานำเสนอภาพ เด้งพลังใบ
แย่งแม่
เนื่องจากเอาใบขนุนมอบให้กับแม่โจน่าแล้วหมูเด้งเข้าไปป่วน
นี่ค่ะ
มึงไม่รู้จักภาพประกอบเลย นี่
พากิ่งขนุนหนีแม่ไป
นี่
คือแม่โจน่าเขากินใบขนุนอยู่ดีๆ
เด้งพลังใบ
หมูเด้งก็คาบกิ่งขนุนวิ่งหนีแม่ซะอย่างนั้นนะคะ แล้วเด้งคือเหมือนได้พลังใบแล้วเด้งกว่าเดิม
บอกเลย อาจดูรายการข่าวมันต้องมีข่าวแบบนี้เพื่อจะให้ความสุข อาเสร็จจากน้องเด้งกับญาติญาติ อาเป็นที่โปแคระ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเมื่อวันที่สิบสามตุลาที่ผ่านมา ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ หลังมอเกษตรเทคโนโลยีศรีสะเกษ ให้กำเนิดลูกฮิปโปซึ่งเป็นคนละสายพันธุ์กับหมูเด้งนะ
คือตัวนี้เป็นลูกฮิปโปโปเตมัสไม่ใช่ฮิปโปแคระ
หมูเด้งกับญาติพี่น้องเนี่ยเป็นฮิปโปแคระ
ค่ะ
อันนี้คือฮิปโปโปเตมัสซึ่งยังไม่ทราบเพศ ท่านผู้ชมยังไม่มีชื่อ แม่ยังหวงน้องอยู่ต้องรอตรวจสอบ อาตอนนี้ได้ชื่อเล่นไปพลางๆว่าหมูเด้งศรีสะเกษเพราะ พ่อชื่อสมศรี
แม่ชื่อเกศศิริน
แม่ชื่อเกษริน อ่ะจริงๆเบื้องต้นตั้งไปก่อนเลยศรีเกตก็ได้เนี่ย
ค่ะ
อ่ะเพราะอยู่ที่ไหน
ศรีสะเกษ
พ่อชื่อ
พ่อชื่อสมศรีเกศศิริน
แม่ชื่อ อ่ะสวนสัตว์เขาเชิญประชาชนตั้งชื่อ ขณะเดียวกัน เขาบอกว่าปรากฏการณ์คนเช่าชมสวนสัตว์ที่นี่มากกว่า สามหมื่น บาทซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน
คือยอดจำหน่ายบัตรเข้าชมอะค่ะมันทะลุเป้า สามหมื่น บาทนับตั้งแต่น้องเกิดมาก็คือทำยอดทะลุเป้าเลยค่ะ
แต่แน่นอนยังไปเทียบกับน้องเด้งไม่ได้แต่นี่เพิ่งเกิดมานับจนถึงวันนี้แค่หกวัน
ใช
ป่รากฏโลกมันโหดร้ายสำหรับน้องสีเกตของพี่ มีคนไปบูลลี่ท่านผู้ชม มีคนไปบูลลี่
ในทำนองที่ว่าทำไมลูกฮิปโปตัวนี้ดูธรรมดาไม่มีออร่าเหมือนหมูเด้ง
นี่ บางความเห็นบอกเกิดมาแล้วแก่เลย
แล้วบางคนบอกเนี่ยมันเหมือนคนธรรมดาไงธรรมดาที่ไม่มีออร่า
ส่วนอีเด้งอะคือออร่าซุปตาค่ะ
อ่า
มีความเห็นหนึ่ง
ฮิปโปอีสานว่าซ่านออร่าไม่จับเท่าเด้งเลย
บางคนบอกว่ายังไง
บอก
น้องไม่มีออร่าเหมือนหมูเด้ง
เหมือนลิซ่ากับป้าขายไก่ทอดหน้าปากซอย
นี่มันจะเกินไปแล้วนะ ผมนี่ทนไม่ได้เลยจริงๆหนึ่งมาคนละสายพันธุ์แล้วจริงๆเจ้าเด้งตอนเกิดมามันก็ดูห่อเหี่ยวเหี่ยวเหมือนกันน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ก็ขนาดพี่เลี้ยงของหมูเด้งคุณเบนซ์อะค่ะโพสต์ในเพจขาหมู and the Gang เลยบอกว่าโอ๊ยน้องเพิ่งเกิดเดี๋ยวกินนมตัวบวมก็น่ารักเหมือนกันแล้วก็บอกว่าหมูเด้งเกิดมาวันแรกน่ากลัวกว่านี้อีก
อ่ะเอาไปดูภาพล่าสุดที่ทางศรีสะเกษเขาเผยแพร่ผมให้ดูสั้นๆเอาไปดูเพลงประกอบมา เริ่มมีสัญญาณเด้งแล้วเห็นไหม
<laughs> ค่ะ
แต่มันยังเด็ก เผลออาหูลักษณะหูบินมาแล้ว
หูบิน
นี่เห็นไหม อยากจะส่งเสริม ชื่อเล่นตอนนี้รอการประกาศตั้งชื่ออย่างเป็นทางการ เอาไปก่อนน้องศรีเกตก็แล้วกัน
ค่ะ
บางทีศรีสะเกษดอกไม้ต้นไม้ประจำจังหวัดคือลำดวนนะ
อ่า
ลำดวนก็ไม่เลวหรือจะเป็นหมูอะไรก็ตามทีนี่ ท่านผู้ชม และถ้าเกิดมันโด่งดังขึ้นมา มันได้ช่วยสัตว์อื่นๆในสวนสัตว์ และทำให้เด็กๆมีจิตใจที่อ่อนโยน ไปเที่ยวสวนสัตว์ นี่เห็นไหม อ่ะ